คุณครับ จ้ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อุ้ยญาติมา วันนี้ไม่ได้ไปสุพรรณเหรอ สามีห่วงแล้วห่วงมากอ๋อ ของใครก็ไม่รู้เขาให้มา อ๋อเหรอเหรอ รู้แล้วไม่ได้ไปอะรู้แล้ว ขอเพลงได้ไหมเอาไว้ก่อนฉันเพิ่งร้องไปกี่เพลงเอง ครับครับ หลายคนบอกว่าเอ้ยเถียงใครอยู่เป็น ป้าหนูเอง นะฮะเวลาป้าหนูออกข้างนอกเขาจะไม่ค่อยใส่เสื้อตัวเองหรอกยืมเสื้อเขาใส่ ขอบคุณครับเพราะหนูเคยไปบ้านเขาบ้านเขาไม่มีเสื้ออย่างนี้ ฟันเห็นหนูอะ แล้วทำไมตาแดงแพ้กุ้งปะเนี่ย ฮะ ฝันคนละแบบ ขอบคุณครับ จ๋ามาอะไรกลุ่มเลยเนาะโอเคครับมา วันนี้เป็นม่วงนะม่วงเนาะ จ้ะจ้ะ อันนี้ม่วงอะไรเนี่ย ม่วงม่วงม่วงเฉยๆนะมันม่วงโอเค ม่วงอะไรนะ ม่วงอึมครึมดูหมดหมอง มองกล้อง ขอบคุณครับขอบคุณแก๊งทะเลทับบี้ด้วย ครับแม่ขอบคุณครับ ใครจะให้อะไรให้ทีเดียวเลยเขาบอก ขอบคุณครับครับเพลงมาได้เลยนะฮะ เดี๋ยวทิ้งช่วงไปนานเกินไป ขอบคุณครับครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำหล่น หน้ามนสวยสะดุดตา ป่านชะนี้ก็ไม่มีใครมา ตามหาเธอเลยสักคน แฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำร่วง พุ่มพวงผิวบางข้างมน เจ็บตรงไหนปวดตรงไหนมากล้นหน้ามนและพี่จะปนยาทา โอ้ยชมงามหากใครไม่ตามก็โง่เป็นบ้าแม้ว่าใครไม่ปรารถนา จะรีบคว้าน้องมาเชยชื่นแฟนของใครมอเตอร์ไซค์คิดสั้น ข้ามวันห้ามทวงเอาคืนหากวันนี้ถ้าไม่มีจอยืนข้ามคืนและผมจะตีทะเบียน เฮ้ยข้ามเวทีก็แรงดี อยากจะมอบดอกไม้ให้ แต่เป็นของคนอื่นไง โอ้ยชมงามหากใครไม่ตามก็โง่เป็นบ้า แม้ว่าใครไม่ปรารถนา จะรีบคว้าน้องมาเชยชื่นแฟนของใครมอเตอร์ไซค์คิดสั้น ข้ามวันห้ามทวงเอาคืนหากวันนี้ถ้าไม่มีโจยืนข้ามคืนและผมจะตีทะเบียน อ๋อทีมเสื้อส้มนี่เขาไม่เหนื่อยไม่เมื่อยกันเลยนะ เต้นกันตลอดเลยนะจ๊ะ นี่ด้วยนี่ก็แรงดีแรงเยอะ อึดอัดได้คอนเสิร์ตแล้วเหรออ๋อคอนเสิร์ตเพลงเร็วเพลงเดียว คอนเสิร์ตเพลงเร็วเพลงเดียว ทำไมหลงมาคนเดียวล่ะ อ๋อค่อยมาคนเดียว ขอบคุณครับ เพราะว่าไม่มีแถวอย่างเขา ขอบคุณครับขอบคุณครับ มา สัก 4-5 ท่าน มาได้เลยฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ จ้าอย่าลืมเปิดกล้องกันด้วยนะ เจอไหมกล้องเจอไหม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอ้โหของกินเพียบเลยจ้า ขนมเปี๊ยะเหรอฮะ ทำเองเลยเหรอฮะ ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับฝากขนมเปี๊ยะคุณพี่เข้าไปด้วยนะฮะชอช้างขนมเปี๊ยะชอช้างนะโอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นะฮะ ฮะกินไม่หมดหรอกเขาให้มาเนี่ย บ้านเหรอของนี้เขาขายต่อกัน ฮะเขาขายต่อกันเขาไม่ให้กัน เนี่ยของเต็มเลยเนี่ยขอบคุณครับขนมน้ำโอเคครบเลยครับครับโอ้โหเสบียงเพียบเลย ฮะขอฟรีโอ้โหคุณขอไปเยอะแล้วขอบคุณครับ นะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้อะไรจ๊ะแม่ เมี่ยงคำ ขอบคุณครับแม่ เมี่ยงคำใช่ไหมแม่ อร่อยไหมเนี่ย จะอร่อยเท่าแม่ป้อนป่ะ ขอบคุณครับ อะไรนะ อยู่เป็น ขอบคุณครับ ฮะ หนุ่มรถซุงอะไรชอบเหรอชอบรถซุงเหรอขอบคุณครับ อะไรนะเดี๋ยวป้าป้อน นั่นแหละนั่งอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวข้างหลังพอมาเอากาวมาด้วย ทาที่เก้าอี้แล้วก็นั่งไว้นานๆขอบคุณครับขอบคุณครับได้เลยครับยินดีมาก ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวไปกันต่อเลยเนาะ ขอบคุณครับ ไปไหนล่ะไปร้องเพลง เพลงมาได้เลยนะขอบคุณครับ